Toyota Century สองพันยี่สิบหก รุ่นใหม่ ถือเป็นการพลิกโฉมครั้งสำคัญของรถยนต์ระดับเรือธงจาก Toyota ที่ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ความหรูหราและศักดิ์ศรีสูงสุดของแบรนด์ญี่ปุ่น รถรุ่นนี้เป็นสัญลักษณ์แห่งความสง่างามที่สะท้อนถึงความประณีตในทุกองค์ประกอบและยังคงไว้ซึ่งจิตวิญญาณของโอโมเตนาชิ หรือการต้อนรับอย่างอบอุ่นในแบบญี่ปุ่น แต่ในขณะเดียวกันก็เพิ่มเติมด้วยเทคโนโลยีใหม่ และระบบขับเคลื่อน Hybrid ที่ทรงพลังยิ่งกว่าเดิมดีไซน์ภายนอกของ Toyota Century สองพันยี่สิบหก ถูกออกแบบ ให้มีความสง่างามแบบร่วมสมัยตัวถังมีเส้นสายที่เรีย ยกหรูทรงเหลี่ยมที่เป็นเอกลักษณ์ ซึ่งสืบทอดจากรุ่นก่อนหน้า แต่ได้รับการปรับให้ดูทันสมัยขึ้นด้วยกระจังหน้าแบบโครเมียมขนาดใหญ่ และไฟหน้าแบบเลดเมทริกซ์ที่มีดีไซน์เฉียบคม ส่วนด้านข้างของรถเน้นความเรียบง่ายแต่ทรงพลังเส้นแนวหลังคาที่ลาดลงเล็กน้อย ช่วยเพิ่มความพลิ้วไหวขณะที่ล้ออัลลอยขนาด ยี่สิบ นิ้วถูกออกแบบพิเศษเฉพาะรุ่น เพื่อให้ความหรูหราในทุกมุมมองด้านท้ายของรถมาพร้อมไฟท้ายเลดแนวนอนที่เชื่อมต่อกันเพิ่มมิติและความโดดเด่นยิ่งขึ้นตัวถังถูกเคลือบด้วยสีพิเศษที่ใช้กระบวนการพ่นสีหลายชั้น เพื่อให้ได้ความเงางามระดับเดียวกับรถยนต์ซูเปอร์ลักชัวรีจากยุโรปการประกอบทุกขั้นตอนยังคงทำด้วยมือโดยช่างฝีมือชั้นสูงของ Toyota ในโรงงาน MotoGP Machi ซึ่งเป็นสถานที่เดียวกับที่ผลิต Century ทุก กยุค ภายในห้องโดยสารของ Toyota Century สองพันยี่สิบหก คือจุดที่สะท้อนความเป็นสุดยอดแห่งความหรูหราได้ชัดเจนที่สุด การตกแต่งเน้นความสงบเรียบง่ายแต่หรูหราเหนือระดับวัสดุที่ใช้ประกอบด้วยหนังแท้ระดับพรีเมียมไม้แท้จากญี่ปุ่น และโลหะขัดมันคุณภาพสูงเบาะที่นั่งด้านหลังเป็นจุดเด่นที่สุด โดยเป็นแบบ Executive Lounge Seat สามารถปรับเอนได้อย่างอิสระ พร้อมฟังก์ชัน นวดและที่พักขาแบบยืดได้ระบบปรับอากาศแบบแยกอิสระสี่โซน พร้อมระบบฟอกอากาศ NANOEX ช่วยให้ภายในรถมีอากาศสดชื่นอยู่เสมอด้านหน้ามาพร้อมหน้าจอสัมผัส ขนาด สิบสองจุดสาม น นิ้วรองรับระบบเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนเต็มรูปแบบเสริม ด้วยระบบเสียงระดับพรีเมียมจาก Mark Levinson ที่มอบเสียงใสคมชัดในทุกย่านความถี่ สำหรับระบบขับเคลื่อน Toyota Century สองพันยี่สิบหก มาพร้อมขุมพลัง Hybrid แบบ Plug-in พี เอช อี วี รุ่นใหม่ล่าสุด ซึ่งใช้เครื่องยนต์เบนซิน วี หก ความจุ สามจุดห้า ลิตรทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้ากำลังสูง ให้กำลังรวมมากกว่า สี่ร้อย แรงม้า และสามารถขับเคลื่อนด้วยพลังไฟฟ้าล้วนได้ไกลถึง เจ็ดสิบ กิโลเมตร ต่อการชาร์จหนึ่งครั้งระบบเกียร์อัตโนมัติ อี ซี วี ที ช่วยให้การเปลี่ยนเกียร์ราบรื่น และเงียบสนิทขับเคลื่อนสี่ล้อ เอ ดับเบิลยู ดี แบบ อี โฟร์ ที่สามารถปรับแรงบิดให้เหมาะสมกับสภาพถนนได้อัตโนมัติ ทำให้การขับขี่มั่นคง และปลอดภัยแม้บนพื้นผิวลื่นระบบกันสะเทือน แบบถุงลม Adaptive Air Suspension ปรับระดับได้หลายโหมด เพื่อมอบความนุ่มนวลสูงสุดในทุกการเดินทาง Toyota Century สองพันยี่สิบหก ยังมาพร้อมเทคโนโลยีความปลอดภัยขั้นสูงภายใต้แพ็กเกจ Toyota Safety Sense รุ่นล่าสุด ที่ประกอบด้วยระบบเบรกอัตโนมัติป้องกันการชนด้านหน้าระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ตามสภาพการจราจรระบบช่วยควบคุมรถ ให้อยู่ในช่องทางระบบตรวจจับจุดอับสายตา และระบบเตือนการจราจรขณะถอยหลังนอกจาก นี้ยังมีระบบกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา และเซ็นเซอร์ตรวจจับระยะรอบตัวรถ เพื่อช่วยให้ผู้ขับขี่สามารถควบคุมได้ง่าย และปลอดภัยในทุกสถานการณ์ ในด้านสมรรถนะ Toyota Century สองพันยี่สิบหก แม้จะเป็นรถหรูที่เน้นความนุ่มนวลแต่ก็สามารถตอบสนองได้อย่างดีเมื่อผู้ขับต้องการกำลังเพิ่มเติมการเร่งความเร็วจาก ศูนย์ ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง